แม่ช่างดุช่างด่านะผัวจ๋าผัวจี
โอ้ย ทุเรศไหมทุเรศไหม ทุเรศ ทุเรศ
ลืมน้องแก้วแล้วหรือพี่เมื่อครั้งที่ ริมคลอง
พูดอะไรวะ
พระประพาสเรือผ่าน
อยู่ยากลูก
แก้วอยู่ สถานริมท่า พระจอดเรือเข้ามาหา
พูดอะไรอ่ะ
มาจ้าจ้า ตาจ้อง
อย่าไปเชื่อมันนะ
พอแก้วนิ่ง วิ่งหนี
ใครวิ่งหนี
พระรีบปรีเข้าปรำหากมีปก
โอ้โห
ตกความ
โอ้ตบคว่ำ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  เฮ้ย เฮ้ย วิ่งมาเป็น
ยังไม่ได้ฉีดยามั้งเลย
นี่นี่
กลัวอะไรเจ้าคะ
ตบหน้ากลัวไง
หากมีปก ตกความ
เสด็จพ่ออย่าไปเชื่อมัน
ปรำจะน้ำไหลนอง
พูดเลอะเทอะแล้ว
พระจับตรงนั้น จับตรงนี้
จับอะไรวะ
พระจับไอ้นี่จับไอ้นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยร้องอะไรตอนนี้เลย
ก็คนหัวเราะทำไมหัวเราะไม่ได้ไง พระจับตรงนั้น จับตรงนี้ พระจับไอ้นี่ จับไอ้นั่น
เลอะเทอะแล้ว
แก้วปิดเอาไว้ ไม่ทัน เลยเกิดอาถรรพ์ตั้งท้องนี่ลูกปิ่นทองแท้ๆเชิญท่าน มาแลมาเลียว
ไม่ใช่
ตรวจดีเอ็นเอ ได้เชียว ยีเลือดกรุ๊ปเดียวที่ท้อง
ไม่ใช่แล้ว
แก้วเป็นแม่ เชิญมามอง ถ้าหากว่าน้องโกหก
อย่าไปเชื่อมันนะ
ท้องก็ลายเนี่ยไหลก็ตก ดูสิอกก็พร่อง
โอ้โห
หม่อมผัวไม่รับผิดชอบ
ไม่รับเหรอ
ยังโต้ ตอบบังคับ เห็นริ้วรอยในร่าง ไม่รับ ให้ศาลประทับ
โอ้โห
รับฟ้อง
เลือดมันแรงเว้ย
จะฟ้องศาลเหนือศาลใต้ ก็ฟ้องกันได้
เฮ้ย
ทุกศาลฟ้องสรยุทธ์ออกรายการ
แบตเริ่มมาแล้ว
จะฟ้องประจานเสียให้ก็
ไม่ฟ้องเลย
ลองถามคนดูแถวนี้ถามนารีถึงชาติเมียไม่มีผัวสังวาสเมียก็ไม่อาจจะท้อง
พูด ใจยาก
ไม่เห็นมีใคร เขาโกรธ
เฮ้ย
เห็นมีแต่โคตร
เฮ้ยเสด็จพ่อ
ปิ่นทอง
แก้ว
เฮ้ย
แม่กลัวลูก
โคตรปิ่นทอง
ปากดีนักเหรอ
พูดอะไรไว้ใจยาก
เฮ้ย ขี้กากนางแก้วตอแหลเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูด้วย มันเกี่ยวด้วยมันเกี่ยว
นี่ก็เม็ดเลอะไปกระตรง
ผัวเมียกันน่ะ
ไม่ได้
ตอแหลอีกแล้ว ลวงล่อลูกเกิดกับเองหรือละก็ ข้าไม่มีข้อเกี่ยวข้องหากเป็นลูกน้อยมณี
ทำไม
ตัวข้ายินดี รับได้
ก็นี่ลูกเราไงเจ้าคะ
ไปเอาลูกเขา มาให้ หรืออีกใจจองหอง กูเกลียดเกลียดมึงมากมายไม่อยากชะไม้ ตามอง
ไม่อยากมอง
นี่ เสด็จพ่อ
แก้วลูก
ทำเป็นพูด
มันว่าทั้งเหล่าเลยพระเจ้าค่ะ
ว่าแม่ แก้ว ปากหมานี่มึงเล่นด่ายกเรา
เสด็จพ่อสู้
ไม่แกล้งถูกพวกเขา
ไม่ต้องกลัวลูก ยังไงเจ้าพี่
มาหอนเห่าจ้องห้อง มาถึงมาด่าคุกคราม
เจ้าพี่
แม่มึงด่าประนามที่
เสด็จแม่มานี่
อยู่ตรงนั้นแหละ
หน้า
โอ้โหเสด็จแม่
มึงไปเล่นความง่ายเสียท่า
กับพระปิ่นทองใช่ไหม
กับใครเข้ามาถึงท้อง
มีผัวคนเดียว
นี่กูถามจริงๆแล้วมึงอย่าโกหกแล้วมึงแอบไปบมไปมัวจากที่แขกฝรั่งมากี่หัว
เสด็จพ่อสู้
ไปลูก
เอามาทำเป็นผัวสำรอง
แรงอ่ะ
ว่าถึงจะมีลูกมาให้
แม่ กลัวลูกพ่อว่าแก้ว
ยิ่งใจง่ายงี่เง่า
เจ้าพี่
ลูกปิ่นกูไม่รับเมา ให้โทเรามัวมอง
แต่ลูกแก้วนะเจ้าค่ะ
กูจะไปฟ้องสหประชาชาติให้มาเป็นญาติคุ้มครอง
ไม่ใช่ เสด็จพ่อ เสด็จแม่ขึ้นมา
เจ้าพี่ นี่มันจะมากแล้วเจ้าค่ะ
มันมา
เสด็จแม่มานี้
หนูแก้ว
เจ้าค่ะ
นพเก้า
เจ้าค่ะ
เสด็จแม่
เอาดาสู้เขาที่ลูก
โอ้โหดูสิเนี่ย
สู้อยู่แล้วเว้ย
แม่มอมพ่อผัว หัวกระดูกมาทำไม่ถูกไม่ต้อง
โอ้โหผู้หญิง
มีเลือดนักสู้
ด่าให้เจ็บเหน็บให้หน่อยมันจะได้หายขนอง
เสด็จแม่มานี้
อย่าไปยอมเจ้าค่ะบอกแม่ช่วยแก้ว
แม่ไปจัดการให้เลยลูก
บอกแม่อยู่ข้าง
นี่
ปิ่นทอง
แก้ว
อยู่ลูกอยู่
เสด็จพ่อเอาไงดีพระเจ้าค่ะ
นี่ ถ้าคืนเรายอมรับนะ
แต่นี่เป็นลูกมณีแน่
ว่าเด็กคนนี้เป็นสายเลือดของเจ้าอีนางแก้วหน้าม้ามันต้องทนขึ้นหน้าใหญ่แน่เพราะฉะนั้นปฏิเสธไปก่อนไม่ใช่ลูกของเจ้าไม่ใช่หลานของพ่อ
ได้พระเจ้าค่ะ
เอาคืนไป
นางแก้ว เอาเด็กกลับไป
เออ
ไม่ใช่ลูกฉัน
ทำไมเจ้าคะพระปิ่นทอง ไม่เชื่อว่าเป็นลูกแก้วเหรอเจ้าคะ
เป็นไปไม่ได้หรอกขี้โม้โกหกไปขโมยลูกเข้ามา